นัดฮะนี่จังหวะนี้โอ้โห
ลิ้น ไม่ได้
หันไปแล้วยิงรัว5 นัดแสดงว่า
ที่อันนี้
คือปกติเลยอ่ะ
จะปลอดภัย
แต่ว่าวงจรปิดไม่มีเสียงนะครับก็เลยไม่ได้ยินอะไรแต่จริงลั่นไกออกไปเนี่ย5
ห้ามโดนทุบบังคับเลยเราต้องเอาไข่
นัดด้วยกัน
ห่วง
พอลั่นไกเสร็จปุ๊บรีบปีนกำแพงหลบหนีจนกระทั่งช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มตรง
ตกใจอ่ะ
วงจรปิดจับภาพสันติปีนกำแพงหลังบ้าน
ไม่กลัว
เข้าไปในบ้านผู้เสียหายนะครับพ้นจากจุดนี้ไป จุดนี้เกิดตอนประมาณทุ่ม
มันไปที่ไหนอ่ะ
4 นาที แล้วนี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ
อ๋อเจอแล้ว
วงจรปิดเนี่ยติดตั้งไว้หลังบ้านของผู้ที่เสียหาย อยู่ในซอยอินทามระ 29 แล้วก็บุกเข้าไปภายในตัวบ้าน พร้อมกับปืนในมือเอาปืนไปข่มขู่แล้วก็จับคนในบ้านทั้ง3
ลืมเก็บอ่ะ
คนเป็นตัวประกันฮะ
ไอ้ลงไป
มีอาวุธแบบนี้
มันพกปืนเข้าบ้านเลยเหรอ
เอาใหม่
แล้วมันไปตอนที่มันรู้ว่าตำรวจกำลังไล่ล่าตัวอยู่
ทำไมมันเลือกบ้านนี้หรือว่ามันเจอจังหวะพอดี
จังหวะนั้นอยู่ใกล้ ก็คือมันก่อนที่มันจะเข้าไปในซอยอ่ะมันวิ่งมาก่อน พอลั่นไกใส่ตำรวจ5 นัดเสร็จปุ๊บปีนกำแพงไปก็จะมาเจอบ้านหลังนี้ไงฮะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมบุกเข้าไปภายในบ้านนะ
นี่
แล้วก็จับคนในบ้านเป็นตัวประกันตามที่บอกไป มีเจ้าของบ้านเป็นคุณแม่อยู่กับลูกชาย2 คนเป็นคุณหมอด้วยกันทั้งคู่ ขณะที่คุณหมอรศักดิ์แซ่ตั้งหรือว่าเฮียตีทีเด็ด 99 นะครับคนนี้เนี่ยเป็นเจ้าของค่ายมวยทีเด็ด
จับไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
99 อดีตนายจ้างของสันติเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุฮะพยายามจะเข้าไปเกลี้ยกล่อมช่วยตำรวจเนี่ยเกลี้ยกล่อมจนกระทั่งสันติ ยอมครับ ยอมปล่อยเจ้าของบ้านที่เป็นแม่ของคุณหมอเนี่ยออกมา แต่ยังคงจับคุณหมอสองพี่น้องเอาไว้เป็นตัวประกันทั้งที่ตัวเองยังมีอาวุธปืนอยู่นะครับเฮียตีเนี่ยบอกว่าสันติเนี่ยจริงๆเขาเคยเป็นนักมวยเวทีดังระดับนักชกเงินแสน แปลว่าอะไร
เยอะนะเงินแสนมวยไทยอ่ะ
ชกชนะ ชกชนะก็มีเงินรางวัลให้ใช่ไหมฮะ คุณแม่ตอนสมัยรุ่งเรืองอยู่ในวงการมวยชื่อในวงการฤทธิเดชใหม่เมืองคอนฮะเป็นนักมวยฝีมือดีเคยชนะแบบ
อู้ แตกแล้ว
ดีนะ
เคยชนะแบบชนะน็อกด้วย ฝีมือดีนะเป็นคู่เอกหลายเวทีดังถ้ามีชื่อของฤทธิเดชใหม่เมืองคอนเนี่ยก็จะมีคนมาดูกันเยอะเลยมาเชียร์กันเยอะเลยแต่พออายุเยอะขึ้นความคิดกล้ามเยอะหรอในวงการมวยใช่เพราะงั้นแตะเตะ
มันเลย
ต่อยกันตั้งแต่อยู่วัยรุ่น
ไม่พอ
อายุเยอะขึ้นเนี่ยเฮียตีก็เลยให้ผันตัวเปลี่ยนมาจ้างให้เป็นครูฝึกสอนที่ค่ายมวยของเฮียตีเองทีเด็ด99นะฮะแต่อยู่กันไม่นานครับหลังจากผันตัวเป็นครูฝึกเนี่ยอ
ไม่ได้เหรอ
อ๋อเฮียตีทีเด็ด 99 ด้วย
ยู่กันได้ 4 เดือนเพราะว่าสันติมีพฤติกรรมลักขโมยแล้วก็เสพยาบ้าเฮียตีให้สัมภาษณ์ไว้ตอนที่มาช่วยตำรวจเกลี้ยกล่อมครับ
ไม่ธรรมดานี่เฮียตี
ก็เกรดเงินแสนนะครับครับผมเกรดเงินแสนระดับคู่เอกครับก็เก่งเก่งคนหนึ่งเป็นมวยเข่าเก่ง
หัว
สรศักดิ์แซ่ตั้ง
เริ่มมีปัญหาเรื่องยาเสพติดปุ๊บมันก็เลยชีวิตก็เลยเปลี่ยนคิดว่าคนเรา สำคัญคือ การพนันยาเสพติดถ้าเราเข้าไปแตะปุ๊บชีวิตมันก็เปลี่ยน ผมรู้ว่าติดยาปุ๊บผมออกเลย เพราะทีมเรามันใหญ่ ถ้าติดยาคนหนึ่งเนี่ยถ้าติดยาปุ๊บผมออกทันที
โอ้โหเฮียตีไม่เอาไว้ ก็คือไม่ได้ลาออกแต่อย่างใดแต่พอรู้ว่าเขาติดยาเฮียตีบอกออกให้ออกเลย
ล้อมกี่ชั่วโมงนะ4-5 ชั่วโมงได้มั้งเหตุการณ์นี้นี่มากันแทบ
เครียด
ตำรวจแห่งชาติเลยไม่ว่าจะเป็นบิ๊กต่ายผู้การจ๋อสารวัตรแจ๊ะงานนี้ล้อมประมาณ 4-5 ชั่วโมงแต่อธิบายสั้นๆวันฟรี
ทำไมอ่ะ
มันหนีไปตั้งนานแล้ว แล้วหนีได้ไงวะตำรวจแผงใหญ่ซะขนาดนี้หนีตามช่องระบายอากาศตำรวจอยู่ด้านหน้ามุดมุดออกไป
56เอง อ๋อ
แล้วหายหัวไปแล้วไม่ได้หายไปใกล้ไปนู่นกรุงเก่า
ฮะ เป็นอะไร
ศรีอยุธยา
ที่เมียที่เราพอได้
สยองขวัญจริง
กล้วยเหรอ
ปวดกระบาลเลย
เดี๋ยวเขาดีใจ
มึงหนีไปตอนไหนหนีไปแล้วครับ
ทำไมกินหน้านี้วะ
หัวไปล้อมมา5 ชั่วโมง ปรากฏว่าเงียบกริบเลย ข้างในก็สามารถช่วยเหลือตามรายงานนะฮะ ช่วยเหลือทั้งหมดได้ไม่มีใครบาดเจ็บล้มตายใดๆ
ทำไมกินหน้านี้วะ
ร้ายไอ้เจ้าสันตินะไอ้นักมวยเก่ามันหายเข้ากีเป้งไปแล้วตำรวจคือเหลือหลายเหตุการณ์ประจวบเหมาะพอล้อมไอ้สันติอยู่ดีๆแถวแยก
อุ้ยเป็นกู
โผล่มาอย่างไหนไม่รู้อยู่ๆเอาปืนจ่อหัว หนูจะยิงตัวตายตำรวจเลยต้องมาห้ามไว้ หนูจะยิงตัวตายแต่มันไม่ยิงสักที
เหมือนกับว่าเป็นการล่อให้ตำรวจมาทางนี้
มีคนคิดแบบนี้มีคนคิดแบบนี้ แต่ไม่ใช่คิดแบบไหน ว่าอย่างนี้ผัวหนูหนีเอาหนูตามผัวไปหน่อยหนูจะยิงตัวตายหากไม่จัดรถให้หนูตามผัวไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สุดท้ายแล้วตำรวจต้องทำตามใจเลยมันจะฆ่าตัวตายนะมันจะเอาปืนจ่อ
ใหม่เลย
คอหอยตลอดเวลา
ไป
ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไม่งั้นมันตายตรงนี้เดี๋ยวตำรวจจะกลายเป็นว่าดราม่า
พวงหาย
เข้าไปเฮียตีกล่อมไปนู่นไม่ได้
โอ้ของพวงหาย
เข้าใจว่าจะรู้จักกัน
ไม่ใช่ไข่พวง
เมียพยายามจะกล่อมหลายกระบวนท่าแต่ปรากฏว่าก็ยังไม่สามารถดำเนินการกล่อมได้วินาทีนี้มี
อุ้ยอะไรวะคุณถูกเกลียไอรีสปาวดิมันหาไปด้วยเลย
Just one lick, please. Just one lick.
ขยับเลยครับไปไปขยับไปครับขยับครับ
Just one แล้วที่ตำรวจเขาไม่กลัวสาวคนนั้นน่ะปืนจ่อหัวเลยเหรอ
งานนี้คดีพลิกไปพลิกมากลายเป็นว่าตำรวจที่ควรจะตรวจจับดำเนินคดีจับกุมกลายว่าตำรวจตัวประกัน
โอ้
ตำรวจที่นำทางไปมันเอาปืน
ตกใจหมดปะ
ไปตามไปไปตรงไหนตามไปผัวอยู่ไหนตามไปเหตุการณ์นี้เฮียตีคือเฮียตีพยายามจะกล่อมให้สาวคนนี้ยอมวางปืนยอมมอบตัว แต่มันจะรัวยิงตัวเองอย่างเดียวเลย
เร็ว
หาป๋าหาป๋า เวลาเขาเรียกไปหาป๋าเราเรียกเฮียตีเอาไปขึ้นรถมึงอยากไปตามใครไปไป
ไม่รู้ว่ามาแบบไหน
สุดท้ายแล้วก็ไป กับตำรวจตำรวจพาที่ขับไปพาเป็นตัวประกันตำรวจอีกหลายคัน
Just one lick. These delectable souls tempting me from across the room.
เพื่อนตายอยู่บนรถคันนี้สุดท้ายเมื่อวานนี้
I long to taste its creamy sweetness, to savor every lick.
พูดอีกแล้วแต่ไม่พูดไม่เพราะ
The mere thought of it makes me salivate uncontrollably.
พูดดี กล่อมตั้งแต่ไอ้สันติ
Oh, how I yearn to dance upon its surface.
โอ้ย
จบทั้งหมดเลยเฮียตีตามไปกล่อมจนกระทั่งสุดท้ายไอ้เจ้าเมียเนี่ยเฮียสันติมันยอมวางปืน
มีใครไปด้วยเลยอ่ะ
ยอมมอบตัวงานนี้ก็เฮียตีอีกทีเชิญชมด้วยตาท่าน
อยากด้วย
Just one lick, please. Just one lick.
หนูว่าปืนลง แล้วก็ชูมือขึ้น และหนูก็จะปลอดภัยแล้ว นะเชื่อเฮียเนี่ยเฮียหวัง
25 เหรียญไป6 เหรียญนะ
To dance upon its surface, exploring every nook and cranny with my taste buds. Please, just give me one lick. I can't stop thinking about it. Just one lick, please. Just one lick.
เอ้าทำไง แล้วต้องลงไปแล้ว 75
The mere thought of it makes me salivate
205 250ไป
Oh, how I yearn to dance upon its surface,
375โอ้โห 375
with my taste buds.
ขาขาดเหรอคะ
Please,
ขาเจ็บ
just
ปัน
อะไร
ไม่มีไม้
หินบาด หินบาดหน่อยเดียว
ไม่มีไม้มีอะไรเลย
เฮียตีก็พยายามที่จะให้มันเกิดความสงบสุขที่สุด ไม่มีใครเป็นไม่มีใครตาย สุดท้ายแล้วเฮียตีก็มาคุยตำรวจก็มีการกล่อมก็ยอมฮะยอมปล่อยตัวออกมาเท่ากับว่าสามารถจับกุมตัวเฮียสันติได้แต่สันติหายไปในกลีบเมฆตอนนี้ยังเปิดปฏิบัติการตามล่าพยายามที่จะหาว่ามันหายไปตรงจุดไหนกันแน่
มีเบสบอล แบท คาตานะก็ 165 เลยโหดเกิน มีระเบิดด้วยโหดมาก
แต่เข้าใจว่าเส้นทางที่ไปกรุงเก่าพระนครศรีอยุธยา
อ๋อรู้แล้วต้องไปตรงไหนแล้ว
ต้องบอกว่าตอนนี้ตีก็
ปืน
ยืนนองตั้งนานมันมี
ทำให้คนจับไม่ได้
แล้วไปพร้อมอาวุธปืน
ไม่ใช่เราอยู่
น่ากลัวนะครับ
ถ้าบ้านไหนไม่ได้ล็อกนี่คือสุ่มเสี่ยงเลยนะคะว่ามันจะก่อเหตุซ้ำรอยโอ้นึกว่าขาขาด
ไม่เป็นไร
มาร้องซะ
หินบาด
หนึ่งค่อยไป
หน่อยเดียว
ร้องอย่างกับโดนเชือด
นะ
พักก่อน
วันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องใหญ่ที่ยังไงต้องตามตัวให้ได้นะคะคุณผู้ชม
ถึงแล้ว
เดี๋ยวพักกันครู่เดียวช่วงหน้าพาไปภูเก็ตกับงานถือศีลกินผักกันหน่อยค่ะแต่กลายเป็นว่าเทศกาลกินเจ
รู้เดียว เออว่าแล้ว
เกือบจะเกิดโศกนาฏกรรมเพราะว่าจู่ๆรถไฟไหม้
ถามแล้ว
แล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวกลับมาติดตามเรื่องนี้กับ
คาราบาว
นโยบายการปฏิรูปอุตสาหกรรม
I can't stop thinking about it. Just one lick.
ติดตามรายละเอียดการเดินทางและการสมัคร
แล้วก็ไปเลย
ตกใจก็กลัว
คุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดสักครั้งยังได้ไหมคะ
ตั้งเท่าแล้วน่ะ
จะเห็นได้ว่าช่วงจังหวะที่ชนแล้วนะ
เก็บงงเท่าไหร่เนี่ย
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยล้มลงอยู่กลางถนนนอนแน่นิ่งอยู่กลางถนนแต่ว่าผู้หญิงคนนี้ไหนจอดช่วยเหลือเลยนะ
โอ้โห 9 นาที นาที
ก็ยังวิ่งผ่านไปผ่านมานี่จังหวะนี้ตอนนี้กำลังจะข้ามใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นรถคันนี้ล่ะค่ะชนปุ๊บ
โอ้โห8 โมง
ล้มลงกับพื้น
คือถ้าดูตัวเลขนาฬิกาจากวงจรปิดมันประมาณตี 5:43 นาทีหรือว่าเป็นช่วงยังไง เช้ามืดเร่งรีบเหรอคือ
ตอนแรก
ดูตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าจอดแล้วไม่ช่วยเนี่ย มันไม่ได้ทำให้การจราจรติดขัดมาก
นี่คือล้มลงไปนอนแล้วนะปรากฏว่ารถคันอื่นก็ยังแบบวิ่งผ่านไปมาบนถนนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีใครที่จะจอดลงไปช่วยเหลือเลยเหรอ ตรงนี้แหละค่ะที่ญาติเขารู้สึกคาใจเลยบอกว่าชีวิตคนนะถ้าเกิดว่ารถคันอื่นมาชนซ้ำล่ะจะเกิดอะไรขึ้น
น่ากลัวตรงนั้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าจุดไหนเอาอย่างนี้ ถ้าเกิดจุดไหนสะพานลอยไม่มีทางม้าลายเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คนใช้ถนนมองว่ามันน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วมันไม่มีทางเลือกแล้วติดตั้งสัญญาณไฟไหมแบบที่กดปุ่มปุ๊บแล้วมีสัญญาณไฟให้รถหยุดไหมแล้วก็เป็นสัญญาณไฟเขียวให้คนเดินข้ามไปอย่างปลอดภัยแบบนี้ได้ไหมคะไม่อย่างนั้นนี่คือหวาดเสียวมากๆ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าถนนเลียบคลอง3ตรงนี้เนี่ยรถวิ่งเร็วมากก่อนหน้านี้เพิ่งจะเกิดเหตุการณ์เหมือนกันคุณยายอายุ 90 ปีนะคะถูกรถชนที่ถนนนี้เหมือนกันก็ต้องบอกว่าใช้รถใช้ถนนต้องแบบอย่าขับเร็วได้ไหม
ก็ต้องอยู่กับจันทรสิคะ
จะบอกเพื่อนค่ะว่า
พอเรานำมาเลี้ยงก็คือประสบผลสำเร็จค่ะเพราะระบบนิเวศมันดีขึ้น
ตามมา
ยื่นเอกสารเพื่อเคลมสินไหมได้เลยนะครับ
อย่างนี้ก็รักษาโรงพยาบาล อยากจะสร้างภาพเป็นพระเอก
เฮ้ยเห็นพุง เห็นพุงลูกชายนี่หว่าเฮ้ยลูกชายของพ่อสุดหล่อของป้า
ฮีโร่ดังนั้นจึงคิดแคมเปญขึ้นมาหนึ่งแคมเปญเป็นแคมเปญที่ไปเล่นบนโลกออนไลน์
จราจร
ดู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 หอมของพ่อ
เอาคุณโฟแล้วข้อความที่ท่านอ่านนั้นไปโพสต์ในเพจของ
สำนักงานปปช
ข้อความก็คือ
ข้อความสั้นๆเลยนะคะ สร้างสังคมให้โปร่งใส
เขามา
ไร้การทุจริต เริ่มได้จากพวกเราคน
เราเจอของเราแล้ว
โอ้โห ไม่ต้องบอกนะโพสต์เพียงเท่านี้อะไรจะเกิดขึ้น
สร้างสังคมโปร่งใสไร้ทุจริต
ใช่ค่ะ
ต้องเริ่มจาก
พวกเราคนไทยทุกคนแต่คนมาต่อสร้อยเยอะเลยนะ ว่าก่อนจะเริ่มจากพวกเราเนี่ยเขาบอกให้ปปชเริ่มจากตัวเองก่อน
ในบัดดลนะไฟลุกพรึบเลย
จุดติดง่ายอันเนี้ย
ในบัดดลนี่ไฟลุกพรึบเลยอย่างตอน7 โมงเช้าวันเนี้ย
ค่ะ
16,000 16,000
กด ไลค์
16,000 16,000
ข้อความที่เขาคนมากดไลค์
เอาแล้วไง
16,000 เท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ตัวมีครับตัวนี้เนี่ยตรงเนี้ย
เอาแล้วไงลืม
อ๋อ 16,574 ไลค์ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
16,574 ไลค์ที่มากดไลค์ความคิดเห็นนี่
เอาแล้วเอาแล้วไง
7,900 ข้อความแล้วก็กดแชร์ไปแล้ว 6,800 ครั้ง
เอาแล้วไง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ค่ะ
แอบกัน
ทีนี้ไปดูตัวอย่างคอมเมนต์ใต้โพสต์ในเพจของปปชเขาสักนิดไหมครับ
เอาเจเหมียว
ค่ะ
อ่ะ
ดูคนมาเม้นดิ
วีระสมความคิด
ดูคนมาเม้นดิ
ไม่ต้องบังเลยนะวีระสมความคิด
มา เม้นมาเลย
โจทย์อมตะนิรันดร์กาลของปปช
ค่ะ
คุณวีระสมความคิด
อ๋อตรงนู้นเหรอ
กระโดดเข้าไปเม้นเป็นคนแรกกระมังด้วยข้อความว่า
ค่ะ ปปชต้องทำตัวเองให้โปร่งใสเป็นแบบอย่างที่ดีก่อนครับ
เจ๋งดีอ่ะเจ๋งน่ารัก
โดยต้องให้เอกสารทั้ง3รายการแก่นายวีระสมความคิดอย่างถูกต้องครบถ้วนตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดและอย่าบล็อกการแสดงความคิดเห็นอย่างสุจริตของประชาชนทุกคน
อ๋อ ตรงนี้ไง
โอ้โห
เออ
นั่นคือเรื่อง
คดีอยู่นะปปช
จะไป
นั่นคือเรื่องวีระสมความคิด
โอ้
ใช้สิทธิพลเมืองของประเทศนี้
ค่ะ
ไปขอเอกสาร คดี นาฬิกาเพื่อนแม่ปปชไม่ให้
yes
ค่ะ
วีระสมความคิดก็ร้องไปที่คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของรัฐร้องไปที่ศาลปกครอง สู้ไปสู้มาคุณวีระชนะศาลปกครองสูงสุดสั่งให้ปปชจะต้อง ส่งมอบเอกสารในสำนวนคดี นาฬิกาเพื่อน
ให้กับผู้ร้อง
แม่ ให้แก่คุณวีระสมความคิด
ค่ะ
สามรายการหลักๆด้วยกันปรากฏว่าจนป่านนี้
ไม่มา
ก็ให้เหมือนกันแต่ให้แบบมีเงื่อนไขให้แบบ
กระปิดกระปอยแล้วปิดปิดบังบัง
พังนะ บังเยอะกันไปหมด
บังจนอ่านไม่รู้เรื่องอ่ะ
ครับ ดังนั้นพอ
เฮ้ย
เปิดประเด็นนี้ใช่ไหม
แหมจัดเลย
ต้องเริ่มจากอะไรต้องเริ่มจากตัวคุณ
ใจเหนียว
เรา
ดังนั้นวีระสมความคิดปุ๊บก็กระซวกเลยก็ตัวคุณนี่แหละปปชคุณทำตัวคุณเองก่อนดีไหม
เออก่อนจะมาบอกพวกเรา
เริ่มจากการให้เอกสาร3รายการในคดี
เจ็ดอันแล้
นาฬิกาเพื่อนและแม่
ว
ที่คุณวีระขอไป
ตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด
มีสีแดงเหรอ
ก่อนดีไหม
อ่า
ข้อความถัดไปครับ
น่าจะมีสีแดงเหรอ
เริ่มจากปปชเปิดผลสอบนาฬิกาลุงป้อมตามคำสั่งศาลอย่างตรงไปตรงมาครับ
น่าจะมีนะ น่าจะมีสีแดงไหมเนี่ย
โอเค
อ่า
อีกหนึ่งข้อความโอ้โหแสบจริง
ก่อน
อันนี้ฟ้องด้วยภาพ
เจอสีแดง
ๆฟ้องด้วยภาพ
ใช่ค่ะ
ฟ้องด้วยภาพ
รู้จักไหมคะ
ฟ้องด้วยภาพ
ไอ้ที่จะขึ้นอยู่บนจอคุณผู้ชม
ขยับเลยครับขยับเลยครับฟ้องด้วยภาพ
คุณผู้ชมคะรู้จักไหมเขาเรียกว่าอะไรไอ้เครื่องเนี้ย อืม
โอเค คุณ จุดจุดจุด
เราใช้ไปกับเพื่อน
โพสต์ ภาพกระจกเงา
ใช่แล้วข้อความสั้นๆกระจกสองหน้า
บนจอ กระจกเงา แล้วบรรยายสั้นๆว่า
ลองส่องดูค่ะได้คำตอบแน่นอน
เอาเพื่อนระวัง
แรงเนอะ
สร้างสังคมโปร่งใสไร้ทุจริตต้องเริ่มจากจุดจุดจุด
ฟ้องด้วยภาพ เริ่ม ปปชก่อน
คุณคนนี้ก็แสบจริงๆ โพสต์ภาพกระจกเงา แล้วก็บอกกับปปชว่าลองส่องดูสิครับ
ส่องปุ๊บเห็นปั๊บเลยคนส่อง
ก็เห็นหน้าตัวเอง ก็เริ่มจากตัวเองก่อน
เออก็คนส่อง
โอเค อีกหนึ่งคนโพสต์ข้อความใน
เดี๋ยวว่างค่อยมาต่อดีกว่า เดี๋ยวทำไปละกันนะ